อุ้ยอุ้ยอุ้ยเขาหมุนแบบอย่างนี้เลยอะทุกคน
เกี่ยวสายพี่อะครับผมแก้แล้ว
งั้นเรามาเกี่ยวกันไหมคะ
<laughs> ดาวดูหน้าพี่เขาด้วยพี่เขายิ้มอย่างนั้นแล้ว มันมันดูดแรงไหม
ก็ก็แรงนะ มันมันจะดู
อ๋อวันนี้พี่ก็แบบไม่ไปทำบาปต่อหรอกเนาะ
อ่า
<laughs> เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยทุกคนกำลังจะได้ปลาแล้วนะกำลังจะได้ปลาแล้วนะ เฮ้ย โอ้ยปลาเมื่อไหร่จะมาสักทีเนี่ยตบอยู่ตั้งนาน
ได้ยัง ได้ยังตกปลาได้ยัง
ไม่ได้สักทีหายไปไหนหมดก็ไม่รู้
ก็อากาศร้อนอย่างนี้ปลาจะติดหรือเปล่าเนี่ย
เออ
เรามาตกปลาก็ต้องต้องใช้ความอดทนนิดนึงแดดร้อนแล้วประเด็นคือตกปลาครั้งแรก
โอ้ยอดทนจนตั้งแต่เช้าละเย็นจนตอนนี้จะเย็นจริงๆละไม่รู้จะเย็นถึงไหน
เออ เออตกปลาครั้งแรกของเราสองคนนะ
ใครอะทุกคน
พี่เขาตกปลา
เฮ้ยเขาทำได้ยังไงอะเขาแบบถือแบบนี้แล้วเขาก็แบบไปอย่างนี้เลยอะเขาชิลมากเลยอะเหมือนแบบ
พี่เขายิ้มด้วยว่ะ
เหมือนเขาเกิดมาแล้วเขาทำได้เลยอะทำไมเขาเก่งจังเลยอะ
ครับ
อุ้ย
เฮ้ยทุกคนเขาเก่งอะ
ให้ผมสอนตกปลาไหม ผมเนี่ย
จะสอนหนูตกปลาเหรอคะ
ใช่ครับ ให้ผมสอนไหม
อุ้ยเก่งอะ
อะไรนะ
เล่นโรลลิ่งนะฮะ
เฮ้ยโรลลิ่ง
อุ้ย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 เขาหมุนแบบอย่างนี้เลยอะทุกคน
ไม่ทำไมเขาดูตกปลาเซียนๆอย่าง
สุดยอดมากเลยอะ
พี่ตกมานานยังไงพี่
สิบปีขึ้นน่ะ คือตั้งแต่ผมอยู่ในท้องแม่ ผมออกมาปุ๊บผมคว้าคันเบ็ดก่อนเลย คว้าคันเบ็ดก่อนเลย
โอ้โห
โอ้สิบปีเลย
อย่างแรก
โอ้โห
โอ้โห
ดูท่าพี่เขาโอ้ยนี่มือเดียวด้วยอ่ะ
พี่เขาแสดงว่าพี่เขาตบตั้งแต่เด็ก
ดูดิดูชิวๆ
ต้องได้ปลาแน่เลยทุกคน
โอ้ยนอนตกด้วยดาว
เฮ้ย
เราระวังนะใกล้พี่เขาบ้างเดี๋ยวพี่เขาเอาเบ็ดฟาดหัวดาวนะ
สุดยอดอะทุกคนดูดิเฮ้ยเราอยากตบเก่งแบบนี้บ้างจังเลยอะ
เฮ้ยจุ๊บด้วย
เฮ้ยพี่เขาเก่งให้ดานั่นยังให้ดาวหืออยู่เลยเนี่ยดูพี่เขา
พี่เขาเซียนจัดอุ้ยอุ้ยอุ้ยพี่พี่อย่าฟาด <laughs> ต้นไม้ข้างบนหัวเราเราขยับขยับมานะ
นกเยอะแถวนี้
อันนี้เราเจอเซียนตกปลาไปเนี่ยใครรู้จักบ้างเนี่ย
เกินเซียนปรมาจารย์เธอสอนหนูหน่อย
เอาเกี่ยวสาย
เอ้าพี่ทำอะไร
อุ้ยโทษครับ ผมเกี่ยวสาย
โอ้พี่พี่เซียนจริงปะเนี่ย
สายของเรานะ
อันนี้ทำอะไรอยู่คะ
พอดีผมตีเหยื่อไปเมื่อกี้แล้วเกี่ยวสายพี่อะครับผมแก้แล้ว
งั้นเรามาเกี่ยวกันไหมคะ
<laughs> ดาวดูหน้าพี่เขาด้วยพี่เขายิ้มอย่างนั้นแล้ว ทุกคนนี่คือการตกปลาครั้งแรกของแก๊งเราเรานะครับตกปลาไม่เป็นอ่ะก็คือไม่เคยทำบาปคนบาปก็ตกไป
รู้สึกร้อนๆวะ รู้สึกร้อนๆวะ
อันนี้คลิปนี้เราเปลี่ยนใหม่ก็คือมาดูคนบาปทำบาป
ผมนี่ได้ปลายากแล้วด้วยสิแสดงว่าบาปยังไม่หนักพอเลย
นี่ไงเราเขาเรียกว่าคนไม่มีโชค
ไม่มีโชคไม่พอทำบาปไม่ขึ้นด้วย
เฮ้ยสรุปจะบาปหรือว่าจะมีโชคกันเนี่ย
ผมจะเอาของให้ดูว่าในการตกในวันนี้เรามีอะไรบ้าง
แล้วเหยื่อปลอมมันมีเยอะจังอันนี้ปลาโลมาปะเนี่ยปลาโลมาแบบ
เปล่าครับมันเป็นเหยื่อยางก็เล่นหลายแบบครับอันนี้จะเป็นงานปลาช่อนงานชะโดครับผมก็จะซื้อเก็บไว้ข้างใน
หลายอย่าง
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ก็มีอีก
อันนี้เป็นเหยื่อด้วยเหรอ
ใช่ครับเหยื่อป๊อป
ปลามันกินนี่มันเกี่ยวปากปลาใช่ไหม
ใช่ฮะนี่อันนี้เป็นเหยื่อเขาเรียกว่า jerkbait ถ้ามือใหม่ยังไม่รู้ก็คือคำว่า jerk หมายถึงเหยื่อมี action ในตัวมันเองเวลาเรากอไปใช่ไหมเหยื่อมันจะแบบปุ๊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 บซ้ายขวาอยู่อย่างนี้
อือฮะ อือฮะ คือเราล่อคือมันดิ้นได้
ใช่ใช่เราต้องสร้าง action ใช่สนใจ
อ่าแล้วปลาก็เลย พอปลากินปุ๊บเนี่ยมันจะไปติดปากปลายังไง
ใช่ถ้าที่ผมตกเหยื่อตัวนี้จะใช้ตกปลาช่อนกับชะโดเป็นหลักเวลาปลามันกัดปุ๊บ ปุ๊บตัวเบ็ดจะเปิดอย่างนี้เลยพอตัวเบ็ดเปิดปุ๊บหน้าที่ของเราก็คือวัด ใส่อัดในเต็มที่
โอ้โห
อัดมันแล้วมันก็จะเกี่ยวปากปลาแล้วก็
โอ้โหทำไมโหดร้ายจังอะ
เอาขึ้นมา อันนี้จะเป็นเหยื่อขนมปังเราจะเล่นเป็นหน้าดินก็คือการที่เหยื่อเนี่ยลงไปอยู่ใต้ในน้ำเลยคือน้ำลึกสองเมตรก็คือจะเหยื่ออยู่ตรงสองเมตรนั้นเลยซึ่งมันก็จะมีอ
อ๋อ อ๋อ
c เซสซอรี่หลายอย่างที่จะทำให้ปลากัดอะไรเงี้ยปลาหลายตัวมันจะมีการกัดที่ไม่เหมือนกันบางตัวก็คือดูดบางตัวก็คือแบบกัดเลยอะไรอย่างเงี้ยมันจะต่างกันซึ่งปลาที่เราเล่นในวันนี้มันเป็นการดูด
อืม แล้วดาวชอบดูดหรือชอบกัด
อืม
แต่ผมชอบดูดนะ
<laughs> ดูดอะไรครับผมดูดอะไรครับ
ดูดน้ำดูดน้ำกินน้ำอะไรอย่างเงี้ยครับก็โอเค
อ๋อดูดน้ำอ๋อ มันมันดูดแรงไหม
ก็แรงนะมันมันจะดูด
อ๋อ ไปสอนพี่วันนี้วันนี้พี่ก็แบบไม่ไปทำบาปต่อหรอกเนาะ
เออ
<laughs>
หลังจากที่เราใส่เหยื่อเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราก็จะเหวี่ยงเหยื่อไปในตำแหน่งที่คิดว่าจะมีตัวปลาอย่างเช่นผมที่ผมเห็นอยู่
โอ้โห รวมนู้นทำไมเรารู้ได้ไงว่ามันอยู่ตรงนั้น
นิสัยของปลามันก็เหมือนคนนะครับคือมันร้อนมันก็ต้องแอบในที่ร่มไม่มีอะไรมากสำหรับรอกเปิดหน้ารอกครับผมแล้วก็จับสายไว้อย่างนี้
เออ
แล้วก็เตรียมตัวเหวี่ยง
อุ้ยอุ้ยอุ้ยไปแล้วอุ้ย
อุ้ยอุ้ยเมื่อกี้เห็นปลากระโดดด้วย
อ๋อไม่ใช่เหยื่อพี่คนนั้นรอกตกปลาเนี่ยพวกสปินเนี่ยเขาจะมีกิ๊กเสียงคือเวลาปลาลากก็ดัง
อ๋อ
อ่าแบบนี้ก็คือเขาจะดังใช่ไหมเรามีหน้าที่ก็แค่ปรับเบรกให้มันอ่อน
เฮ้ย
ตึง <laughs> ใช่เราต้องปรับให้อ่อนบางทีปลามันดูดไปแล้วมันลากเหยื่อเราไปเบาๆอย่างเงี้ยเราจะได้เตรียมตัวถูก
ตึงเลยอะ อ๋อนี่คือว่าครบรถแล้วนะฮะไม่รู้ว่าคนตัดต่อนี่น่าจะตัดเอาแค่แบบมาถึงแล้วแบบอธิบายความรู้น่าจะตัดทิ้งทั้งหมดเลย
ใช่ <laughs>
ตีผิวน้ำปลาช่อนนะฮะ
โอ้โหอุปกรณ์เยอะมาก
ของแบรนด์ผมเองนะฮะ
อืม
โอ้โหแบรนด์อ๋อนี่นี่คือโอ้โหพี่แล้วผมถามหน่อยก็คือพี่ตกปลาเป็นอาชีพเลยเหรอแบบหาเช้ากินค่ำอย่างนี้เลยครับ
โอ้
ผมตกทำคอนเทนต์นะครับผม
เออว่าไปก็คุ้นๆอยู่นะเหมือนเคยเห็นที่ไหน
พี่ชื่ออะไรครับ
อ๋อผม
คิดก่อน
ในในวงการเขาเขาเรียกผมว่าแจ็คกี้ครับผม
ดีครับพี่น้อง หากินเล่นสไตล์แจ๊คกี้ ไปขโมยมะม่วงข้างบ้านกันครับพี่น้อง
โอ้โหแจ็คกี้
นะแต่ถ้าในวงการตกปลาจะเรียกผมว่าน้าแจ็คพาเจ๊ง
อ้าว
อ่า
แล้วพี่จะเจ๊งไหมเนี่ย
ใครตกกับผมก็เตรียมตัวหมดครับ
อ้าว
เจ๊งให้หมดครับต้องให้
หายละ
เวลาตกปลา
ผมบอกเบื้องต้นก่อนไหม
พี่ไม่ต้อง
ลองตีเลยถ้างั้น ตียังไง
กดนะ
กดก่อนเนี่ยกดเนี่ย
กดอ่าแล้ว
อ่าแล้วก็จับไอ้นี่ไว้อ่าแล้วก็หวดเหยื่อไปข้างหน้าพอหวดไปปุ๊บก็ปล่อยนิ้วไม่ต้อง
จับแล้ว
เออ
แรงมากเบาๆเออลงน้ำ
อ้าว
สายพันธุ์กัน
โอ้มันฟู่เลยเนี่ยไม่น่าเชื่อว่าเรามาตกปลาแล้วเราจะมาเจอเซียนตกปลาแล้วเขาก็เป็นยูทูบเบอร์ด้วยนะทุกคนนี่ตกตั้งแต่เช้าเลยทุกคนหกชั่วโมงอ่ะไม่ได้ปลาสักตัวเออ
เรามาบ่อนี้ตั้งแต่เช้าแล้วว่าเดี๋ยวจะรอถ่ายคลิปแล้วแบบได้ปลาขึ้นมาเลยปรากฏว่าเราอยู่มานานหลายชั่วโมงแล้วก็ยังไม่ได้ก็เลยไม่ได้ถ่ายคลิปนะฮะแล้วพอพี่เขาเดินมาพี่เขามาโชว์เหนือแบบมาเล่นเบ็ดเล่นโชว์ตีนู่นตีนี่แล้วตอนนี้ผมก็จับเบ็ดพี่เขานะราคาเท่าไหร่ครับคันเบ็ดนี้
เออ
คันในสี่พันห้าครับผม
สี่พันห้า
โอ้สี่พันห้า
ส่วนรอกนี่หมื่นหนึ่ง
เอาไงถ้าถ้าในเกมเขาเรียกว่าสายเติมจริง
หืม
ฟาดเดี๋ยวต้นไม้
เมื่อกี้พี่ตีมือเดียวใช่ไหมอันนี้ผมไม่เคยเลยนะพี่ไม่เคยตีเบ็ดไม่เคยตกปลาเพราะว่าผมไม่ค่อยทำบาป
ใช่ อ่า ร้อนๆเว้ย
<laughs>
รู้สึกร้อนๆ
ก็นั่นแหละครับคนทำบาปเขาก็แบบสงสารป้านะ
ดึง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 ร้อนตัวร้อนโอ้
นั่นแหละครับผมพูดมามันก็แบบสั่นสะเทือนวงการตกปลาอะไรเงี้ยอ่ะพี่ลองทำให้ดูหน่อย
เออ แบบไหน
พี่แอคหรือเปล่าแบบว่าพี่มีท่าอะไรที่แบบประจำกาย
ท่าประจำผมก็จะมีตีข้างบนนะครับก็คือท่าธรรมดาที่เราเห็นทั่วไปกันเลยนะก็คือข้างบนนี้
ท่า
อ่านี่อย่างนี้ก็พอ
แล้วมันจะได้ปลาไหมเนี่ยเอางี้ดีกว่าพี่เอาปลาให้ได้ก่อนผมจะว่าพี่เจ๋งดาวเราตกของเราไป
มันก็คงยากนะครับวันนี้เพราะว่าวันนี้มันร้อน
คนเก่งจริงเขาแบบว่าเขาไม่มีข้ออ้างว่าร้อนหรือไม่ร้อนนะฮะ
เฮ้ยแต่พี่เขาเก่งจริงเมื่อกี้
ดูหน้าพี่เขาขำแห้งแล้ว
เซียนเลย
แล้วดูหน้าพี่เขาอะ ไม่รู้ว่าจะได้ปลาหรือเปล่าวันนี้นะครับพี่เขาก็มาตกปลาข้างๆเราด้วยก็คือจะมาโชว์เหนือแต่ว่าแอกไงได้แค่แอกแต่ไม่ได้ปลาได้แค่แอกแต่ไม่ได้ปลา
จนมาเห็นกับตา จนพาใจมาเจอ
ไหวไหมดาว
ไม่ลอง test เฉยๆรอบนี้เอาจริงละจริงละ
ดูดิพี่เขาตีเบ็ดตีเอาตีเอา เฮ้ย อันนี้เราชวนดาวมาทำบาปนะตกปลา <laughs> หยอกนะครับผมอยู่ที่มุมมองของคนนะครับมาดูวิธีการทำมาหากินไม่แนะนำให้แบบคนที่ไม่เคยเนี่ยไม่ต้องมาทำดีกว่าแต่วันนี้เราก็จะลองทดสอบดูนะครับว่าถ้าเราไม่มีตังค์ใช้เราตกปลากินได้ไหมอะไรอย่างนี้ครับ บรรยากาศร่มรื่นมากเลยนะฮะทุกคนนี่ก็ผ่านมาหลายชั่วโมงนะฮะบอกเลยก็ยังไม่ได้ปลาเลยดาว
ได้แล้วได้แล้ว
อะไรดาวได้แล้วเหรอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เร็วเร็วน้ำได้แล้วเร็วเออเออเฮ้ย
เฮ้ยได้แล้วเหรอเฮ้ยเฮ้ยแจ็คกี้ดูแจ็คกี้ดูดูดิโอ้โหแป๊บเดียวได้แล้วเนี่ยเดี๋ยวเฮ้ยขึ้นมาได้แล้วขึ้นมาขึ้นมาโอ้ยโอ้ยได้แล้วได้แล้วได้แล้วเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย มาแล้ว โอ้ ได้
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ my god
อะไรวะ
เออ
เอา
โอ้นึกว่าปลา
ไอ้แจ็คกี้ไม่ได้ <laughs> ดูดาปะ
โอ้
แล้วมันไปติดยังไงดูดิโอ้โหทุกคน
โอ้ยเสียดายเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรดาวเอาใหม่เดี๋ยวเดี๋ยวได้รอบนี้ได้แน่ดูเจ๊กกี้ดูรอบนี้ไม่ใช่ขยะแน่นอนครับ
จะรอดูนะ
โอ้โหเซียน
โหนัด
อันนั้นเขามีแต่ลีลาแต่เขาไม่เคยได้ปลาเลย <laughs> ผมเชื่อไหมผมผมไม่อยากทำบาปนะผมให้ดาวเนี่ยทำบาปไปถ้าเกิดดาวไม่ได้ปลาวันนี้ก็ถือว่าทำบาปไม่ขึ้นนะครับก็ถือว่าเรามีบุญเยอะอะไรเงี้ย
นัดสั่งให้ดาวตก
ไม่ดาวอยากมาตกไม่ใช่เหรอวันนี้ยอมรับดีว่าตัวเองอยากมาตกปลา
ใช่เขาอยากมาตบแล้วตัวเองก็สั่งเขาด้วย
ผมอยากทราบว่าเมื่อไหร่คุณจะได้ปลาครับ
วันนี้ผมน่าจะทำบาปไม่ขึ้นนะครับ
โอ้โห ทำบาปไม่ขึ้น
ดูจากสภาพแล้วคนแถวแถวบ่อก็ยังไม่มีใครได้เลยครับแล้วเราจะเหลือเหรอเข้าบ้านเปิดแอร์นอนกันหมดแล้วครับฟ้า
ทำไมแล้วเราจะ แล้ววันนี้เราจะได้ปลากินสักตัวไหมเนี่ย
ผมคิดว่าเราได้นะได้ไปซื้อที่ตลาด
<laughs> คุณอุตส่าห์มาที่บ่อนี้แล้วบ่อนี้ผมมากับแฟนครั้งแรกแต่คุณมาประจำคุณน่าจะรู้จุดอยู่
แต่คือวันนี้ปลาไม่เข้าไงฮะสวายปลาช่อนปลาอะไรก็แล้วแต่ไม่มี
คุณบอกว่าผมว่าคุณน่าจะกากอะครับตกไม่ได้
เรียกว่าแห้วก็ได้นะวงการตกปลาเรียกว่าแห้วหรือศัพท์ใหม่ที่ผมสร้างขึ้นมานะฮะก็คือเจ๊ง
อ๋อ
นี่นะคะทุกคนตั้งนานยังไม่ได้ปลาเลย
ดาวมาแค่ตกโชว์ดาวตกได้ถังขยะเอ้ยขอขยะน้ำโคตรฮาเลย
เออ อย่างน้อยก็มีได้อะนับได้ยัง
ยังไม่ได้ เฮ้ยเฮ้ยอะไรเหรอเฮ้ยเฮ้ยอะไรเหรอเฮ้ยเฮ้ยอะไรเหรอเฮ้ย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 
เฮ้ย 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 เฮ้ยทุกคนกำลังจะได้ปลาแล้วนะกำลังจะได้ปลาแล้วนะ เฮ้ย
ได้เหรอ ได้เหรอ
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นไวมากเลยทุกคน
เฮ้ยปลาหลุดปลาหลุดปลาหลุด
<laughs>
แจ็คได้ไหม
หลุดหลุดไม่พอลอกพังด้วย
เกิดอะไรขึ้น เอ้า
โอ้ย
ตามไปดูนี่เป็นยังไง
พังเลย โอ้ย
เอาโอ้โหหมื่นหนึ่งเลยนะโอ้โหเจ็บช้ำน้ำใจ
ตายไปเถิดหมอ
เราพังเลย
โอ้ย
แล้วนัดโดดลงไปทำไมก่อน
ไม่รู้เห็นตกใจมันโดดตามไงได้เหรอ เอาสรุปยังไงแล้วโดดไปทำไมเนี่ย
ไม่มีมุมวัดผมก็เลยโดดน้ำลงไปร้อนด้วยแหละประเด็น
โหดูเละเลยสภาพสรุปเมื่อกี้ได้ติดปลาจริงใช่ไหมเนี่ยติดจริงแต่
แต่หลุดจะเล่นแบบสับไงก็คือพอมันกัดปุ๊บวัดเลย
เรียบร้อย
งานหยาบแล้วอาบน้ำไหนวะพี่
เอาละ <laughs>
อาบน้ำไหนวะ
ดาวดูดิ
อ่าแต่นัดโดดตามไปก่อนตกใจเหรอ
โอ้ยมามาช่วยช่วยช่วยไปแล้วปรมาจารย์พาเจ๊งจริงๆ
ถ้าในวงการตกปลาจะเรียกผมว่าน้าแจ็คพาเจ๊ง
ถ้าในวงการตกปลาจะเรียกผมว่า ไม่เราถามก่อน
พาเจ๊งจริงเจ๊งทั้งเบ็ดเลย
เราโดดทำไมเมื่อกี้
คือเมื่อกี้มันอิน <laughs> ใช่ตัดตัดใส่สายใหม่แล้วสายอีกแล้ว
ตัดเหรอ เฮ้ยทุกคนพังเลยอ่ะนี่ราคาเท่าไหร่เนี่ย
ชุดนี้ไม่แพงนะลอกแค่เจ็ดร้อยคันแค่สี่ร้อยเองนะมันเป็นลอกหน้าดินมันจะถูกแต่ถ้าเป็นตียาปลอมมันจะแพง
โอ้ อย่าหาทำนะโดดไปเมื่อกี้พี่ตกใจกลัวเราตกน้ำไง
โอ้จะจะลงไปช่วยใช่ไหม
ผมก็งง
เออมาช่วยหน่อย
แล้วเมื่อกี้ พี่ลงมาทำไม
อืมได้ทีโดดใหญ่เลย
นี่ไง คาเลย อือหือ
ได้ปลาไหมนั่นนะ
ไงพี่สวัสดี
โอ้โห
เอาสวัสดีครับพี่แมน
<laughs>
ไปทำไมอ่ะ
เออ
พี่บอกว่าห้ามโดดไม่ใช่เหรอรูปหล่อ
เอา
โหโดดงี้ปลาผมตายหมด
เออ
เฮ้ย พี่แมนพาผมขึ้นหน่อย
ไม่
พี่แมนเร็วๆเอ้ยเหี้ยเอ้ยเหี้ยเหี้ยอะไรวะ
เปียกเบ็ดพัน เฮ้ยอะไรอะไรอ่ะ
เฮ้ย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 
อุ้ยหอย เรียบร้อยสรุปวันนี้คือเราไม่ได้ปลาแล้วก็เบ็ดพังจบแล้วคลิปนี้
จบแล้วครับ
ไม่ได้ปลา
แจ็คแจ็คเป็นไงครับ สรุป
อ้วกนะครับสายอ้วกก็คือพังคือต้องเปลี่ยนสายใหม่สายก็แพงด้วยม้วนละสองสามร้อย
อันนี้คือเราเจอยูทูบเบอร์นะครับผมยูทูบเบอร์สายตกปลาแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยใช่ไหม
ตะกร้อไปหมด ใช่ครับ
เราเป็นไงได้ปลา
ตอนนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์หมายถึง
มาตกปลาร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วตอนนี้แทบจะไม่ทำอะไรอย่างอื่นแล้วคอนเทนต์อื่นแทบไม่ทำแล้ว
โอเค
คลิปนี้มีแค่นี้แหละ
คลิปนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย จบแล้ว